สวัสดีครับ บ่าวเหนือสาวอีสานมากินพาเที่ยวครับ วันนี้สาวอีสานลงมือทำอาหารเกาหลีเนาะสาวอีสานเนาะ ทักคันบี้ครับหรือทักคันบี
บีหรือบี้ก็ได้เอา
ครับบี้หรือบีก็ได้ครับ วันนี้ สาวอีสานโชว์ฝีมือ ถ้าบ่าวเหนือเรียกง่ายกับเป็นบ้านเขาก็ไก่หวานผัดใส่กะหล่ำเนี่ยเนาะ จะใส่โกซุงจังก็ตามวิธีการทำตามคลิปนั่นเองครับ ถ้าเราไปกินร้านอาหารนะครับ กินร้านอาหารเกาหลี
แก๊สแฮงพูดไว้
มันก็จะมี ไก่หวานแบบนี้ครับนี่ คนเกาหลีเขาจะกินไก่ไปก่อน
อืม
แล้วเขาจะเข้ามาคลุกแบบนี้เลยเบิร์นสาวอีสานทำเลยนะ
โอ้ปิดแก๊สเลย อืม เขาที่มาให้เข้าเห็ม
เขาจะให้ แล้วก็ใส่สาหร่าย
ๆอืมใส่สาหร่าย
ให้เข้าไฟไหม้แบบนี้เลยนะครับเนี่ย
เออ
ก็เหมือนเขาเข้าไปพัดนั่นเนาะ ท่านสาวอีสาน
คือเขาอย่างใช้เป็นบ้านเขาอ่ะฮะ
เหมือนเราเข้าไปพัดนั่นละ
ปันว่าเขากี้รถ <laughs> เขากี้ทะลุเครื่องมันที่ใหม่เลยเนาะ
มันเข้าจีเขาอย่างเนี้ยแล้วก็อร่อยอร่อยเพราะ มันมีเครื่องแบบนี้หมดแล้ว
อืม
อันนี้บ่าวเหนือสาวอีสานก็ถ่ายคลิปให้พี่ได้ดูนะครับสำหรับคนที่เพิ่นบ่เคยมาเกาหลีเนาะ
อืม
แต่คนที่เพิ่นอยู่ในเกาหลี
อ๋อ มีพี่คนหนึ่งเพิ่นว่าอิจฉาได้มาเกาหลีเพิ่นอยากมาก็บ่มีโอกาสได้มาสิเนาะ
นะครับเกาหลีเขาชอบข้าวไหม้แบบนี้นะครับเนี่ย
เขาใหม่เฒ่าแก่เฮาห้องมักเนี่ย
แกห่อมากินที่บ้านนะ มาลองชิมข้าวนี่ก่อนเอาลองชิมข้าวนี่พี่ดูกันว่ามันอร่อยป่ะ แต่จริงเขาใส่น้ำมันงาอีกหน่อยนึงเพื่อให้มันมัน
อืมที่จริงเขาใช้น้ำมันงาใส่โคชูจังอีกหน่อยนึง
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนป่ะ
อืม ไม่ใส่ก็แซ่บ
ใส่เฮมพริกเพิ่ม เอาเฮมพริกเพิ่ม
ไอ้เอากิมจิแอมบ่ หลายแล้วนะ
เพิ่งเห็นเหรอ เนาะ
อืม ว่าพริก
ได้การอยู่
ว่าพริกบ่เผ็ดก็เผ็ดด้วยเนาะ เอามันมีไอ้เฮาใส่ลูกโดดเด้ลูกโดดมันเป็นลายๆในน้ำ
โอ้ลูกโดด นี่เนื้อไก่ อร่อย
กิมจิเอา
กรอบไหม ผักกาดนี่แซ่บๆเนาะ
แซ่บกว่าผักสีม่วง สลัดอันนี้แซ่บกว่า
ขอโทษนะครับตักในกระทะหรือแบบนี้เลยแล้วมันห้อน ฮ้อน อร่อย
กิมจิส้ม
หวานมัน
อันยังเขาอ่ะ
เนี่ยข้าวผัดเนาะ อืม อืม
บ้านเขามันของแพงเนาะเขาเลยกินทุกอย่างเนาะไอ้ว่าบอก
อืม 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 อร่อยขนาดเลย เนาะ
เนี่ยเข้าใหม่ๆเนี่ย มาทานทำเกียร์ได้เนี่ย
นั้น
<laughs> เกียร์มา
อืม เหมือนเบียดเพี้ยนเลยรสชาติบ้านเราเลย อร่อยของเกาหลีอีก อืมอร่อย เนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
อืม ถ้าบ้านเขาคนถือเนี่ยบ่ให้กินข้าวหม้อข้าวกระทะได้อยู่เกาหลีกินหมดเนาะ
อืม
ว่าเป็นยัง
มัน เหมือนบ้านเขา
อืม
บ้านเขาอยู่เป็นไรวะ
อืม
อืม มาดูกันใกล้เลยเนาะ
อืม
ผมเคยไปถ่ายคลิป ตอนกินข้าวก็กับข้าวแกงก่อน
อืม
พี่ๆก็อาจจะเห็นเนาะ
อืม
จะมีข้าวแบบนี้คลุกในกระทะตลอดเลย นี่คือวัฒนธรรมของเกาหลีเลยเนี่ย
อืม
เขาต้องกินข้าวคลุกแบบนี้นะ นี่ครับ แต่เขาจะเหมือนเขาเหมือนเขาก็เอา แบบที่มันนี่แหละเนาะแต่เขาก็วิธีทำเขาก็ทำแบบนี้แหละเนาะ
แต่คนเกาหลีเขาไปกินเขาจะไปกินไก่เล่นก่อนนี้เนาะ
เขากินไก่ครับ
กินเนื้อไก่ให้หมดก่อนเหลือแต่ผักเหลือแต่น้ำเอามาคลุกเข้าแล้วเขานะคลุกกินพร้อมกันเลยเพราะว่าคนไทยเขาจะกินข้าวเนาะ
อืม อืม หวาน ข้าวเหมือนข้าวผัดบ้านเราเลย อืม อร่อย ผมต้องกินไก่ก็ได้กินกับอันนี้ก็อิ่มแล้วเนี่ย
<laughs> กินนะกินได้ข้าวอิ่ม
เนาะ ไม่เหมือนกันเลยเออมันเพราะนี่
รสชาติเดียวกันเลย
อันนี้จะมันกับข้าวเขาพ่อ ให้ว่าสาวอีสาน
อืมแม่นเลยแซ่บค่ะ
อืม อืม
คนเกาหลีที่เขาไปกินเมนูนี่ส่วนใหญ่เขาแก้มเหล้าแก้มเบียร์แม่นบอกไอ้บ้า
อืม อืม อันนี้แหละ
อืม อันนี้ก็เกาหลีเชียงราย
อ้วนทั้งผมใหม่ไม่ได้เป็นตัดผมใหม่นะ
กินข้าวดึกเนาะ ขาไปตัดผมอยู่
ขาไปตัดผมบ่าวเหนือ สาวอีสานว่าจะถ่ายคลิป ตัดทรงผมให้บ่าวเหนือ บ่าวเหนือ กลัวต่อยกันนะ
อืม
ก็ไปตัดทรงผมมันนี่ได้
ยันเจ้าของบ่รอ
ที่ตาก่อน
คนบ่รอเจ๊จังไดก็ตัดกับบ่รอคือเขาละ ตะกี้ไม่ได้ตัดเองเนาะตะกี้เนี่ยเนาะจะได้ทรงเดียวเด้เนาะ
หัวเถอะ
<laughs> สกินเฮด อืม
อร่อย เป็นว่าไปกินพี่ก็เสียดายน้อง ไปกินน้องก็เสียดายพี่นะ มันบอก สมพอคนเกาหลีเขาเลยกินแบบที่เขาบอกกันน่ะ
อืม
กินอันนี้ก่อนให้อิ่มก็ต้องสั่งอันนี้มาน่ะ
อืม เพราะว่าบ้านเขาแยกเข้า ขายต่างหากเนาะ
ก็กระปุกเล็กเนาะ
เดี๋ยวนี้2,000หรือ3,000แล้ว
2,000 3,000นะครับนี่ เราได้สั่งนี่มาก่อนจานรุ่นบักใหญ่เลยก่อน
ถ้าอิ่มแล้วก็แล้วไป
แล้วอิ่มก็แล้วไปถ้าอิ่มก็เอาเข้ามาคุก แต่เขาไม่นั่น อิ่มแล้วอิ่มแล้วเนาะไม่ใช่มันอิ่มครับ
อืม กินแก่ทอดแก่พอไหมวะ
นี่พอเราเข้ามา ทีหลังไปกินก็อายมัน
เลยว่าอิ่มแล้วดิ
เดี๋ยวนี้อิ่มสนครับ
เดี๋ยวนี้บ่ไอแก่หรอกกินแข่งกับเถ้าแก่กันซะนะบ่ทันเถ้าแก่
มันสนนั้นโอเค
อืม
มัน
อืม ที่จริงถ้าคลุกในร้านเขาสิเพิ่มน้ำมันงาอย่างน้อยเพิ่มพริกโกชูจังอย่างน้อย แต่นี่เขารสชาติดีแล้วเนาะถ้าว่าแบบ
นี่เขาพัดมาทำไม่ทำมันไม่เหมือนอะไรบอก
วัยรุ่นก็สิกินอยู่แล้วผู้เฒ่าจะมากิน
เนาะ
อืม วัยรุ่นอยากลองอย่างใหม่ๆอืม
มันหวานหอมเนี่ยดู โอ้ ครับ สาหร่ายหอมหอม
สีส้มดีดี
พริกนี่
เนาะ
เอาไปเลยน้ำมองเนี่ย เสียดายพริก เรื่องสาวๆเนาะ จะมาเขาจะพริกแบบนี้นะมาคลุกเข้าเนาะ
น้ำผัก
อืม
พอกินตอนไก่หมดแล้วเขาค่อยเอามาคลุก
แล้วได้กินข้าวก่อนหมดตอนไก่เนาะ
คนไทยเขาจะกินข้าว
อืม อืม อืม
เป็นบ้านเขาที่มันคิดอย่างไรนะ
นี่นะ
ได้กินอยู่บ่มีข้าวมันเจียว
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
บ้านเขาเนื้อกินมันเจียวหลายเมนูด้วยเนาะ
อืม ถ้าถามว่ารสชาติเป็นแบบไหน เหมือนใส่กะทิน่ะ เหมือนไอ้เหนียวพัดบ้านเขาเออ
แกงพะแนงไก่อ่ะ ผัดเผ็ดไก่อย่างเงี้ย
เออมัน พริกนี่เขามันเข้ากันดีไหม มันอยู่มันน้ำมันงาเนี่ยเหรอ
แต่ มันน้ำมันงาแต่มันบ่ได้มันกะทิคือบ้านเฮาแม่นบ่ล่ะ
เนาะมันมีกะทิเลยนะ
แล้วกินมันก็บ่แม่นกินคือพริกแกงบ้านเฮาเด้บ่เป็นกินจังซั่น
อืม อร่อย เคี่ยวลืม
ขอให้มีพริกโกชูจังก็เฮ็ดได้แล้วเนาะ บ้านเฮาก็มีขายหมดแล้วเนาะ
อืม อืมอร่อย เนาะ มันคลุกเข้ามันเนี่ยมัน
มีสาหร่าย
อืม
มีสาหร่ายน้ำเหรอ
มันอยู่ อุยตอนไก่
เพิ่นเฮ็ดอันเนี้ยเฮ็ดอันหยังทักคันบีเนี่ยที่จริงเพิ่นใส่แต่เนื้อมันแท้ๆเด้ทั้งเนื้ออกเนื้อน่องเนื้อหยังเสียเพิ่นสิบ่เอาส่วนปีกส่วนหางส่วนหยัง แต่เฮาน่ะเอาเบิดโต
อืม
บ้านเฮามีจั่งใดเฮาก็ใส่จั่งซั้นเนาะเฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดคือในร้านดอก แซ่บคือเก่า แซ่บกว่าเขาพร้อมเนาะ
อืม
ไปกินอยู่ในร้านเกาหลีบางร้านก็เผ็ดเผ็ดอีหลีเหรอเผ็ดเผ็ดบ่มีชูรสน่ะเนาะ
อืม อย่างนั้นเนี่ยไก่บ้านเราเนี่ย
อืม
ใส่แต่กะหล่ำกับ ปลาหมึก
อืม
ปลาหมึกโอ้ย
ปลาหมึก
นับผ่อนได้ครับ อืม อร่อย แค่
อืม
หอม หอม อร่อย ข้าวผัด
อืมไป โอ้มีข้าวปีกไก่มา
อืม อร่อยอร่อย
กินให้พี่เพิ่นเบิ่งแหน่แซ่บอีหลี นี่เบิดก่อน เนาะ
ฮะ
อันนี้เบิดก่อน
อันนี้เข้านี่มดก่อนนั่น อร่อย มันสาลายมันงา เข้ามันกับมัน แล้วข้างในเข้าเนี่ยมิก หอมขิง
อืม นี่แล้วทั้งขิงทั้งกระเทียม
บ่าวเหนือเลยที่บอกโอ้ เป็นว่าเขากินข้าวคลุกแบบนี้ที่มันแห้มๆไม่ไหม้แบบนี้สงสัยจะอร่อยตามที่บ่าวเหนือพูดเนี่ยครับ
อืม
เนาะ
อืม
ไปกินกับทุกร้านจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะ
ถ้าเขาคุกนี่เนี่ยเดี๋ยวเขาไปทานเถ้าแก่ผู้หญิงเลยเถ้าแก่ผู้หญิง
โอเคผู้หญิงผมกินเร็วขนาดไหนเนี่ย
มัก
กิมจิ เลย เอาตั้งไว้ไง มันสาวสารเต็มได้นะ
หน้าตะดง
พอละเบียร์
มือขวดแล้วสิ
หมดแล้ว เหยียบ2 ลิตร แล้วเราเบียร์สร้างมันเท่า3คน2 คนแล้วเนาะ
ขวดนึงเท่าไหร่ บ้านเขานิดนึงอะ ครึ่งลิตร
นิดนึงมั้ย ครึ่งลิตรเหรอ เมาหรือเปล่า
อืม ไม่ยังหรอก
โอ้อร่อยสาวๆผัดเข้าแบบนี้ ผัดกิมจิให้กินนะ
ข้าวผัดกิมจิอ่ะ เดี๋ยวมาดูเนาะ
ก็มาผัดกิมจินี่มันส้มนะกัน
ไอ้ที่ชมอยู่นะถ้าเขาผัดที่เขาผัดกิมจิเขาที่บอกเขากิมจิส้มแท้เลยเนาะ
เนาะ มีกิมจินี่ ส้มส้ม
แต่นั่นแหละก็คือว่าได้กินกิมจิแท้กิมจิก็ต้องส้มไอ้ว่าบ่ล่ะ
อร่อย
กิมจิเรื่องผสมกับบ่แซ่บ
นี่ตอกเอาบ่
หลายอ่ะกินเลย
เอาเพชรพอเอาใส่อย่างก็ ดูโดดเนี่ย
เอาใส่ลูกโดดใส่พริกดิบ แต่ถ้าเฉพาะพริกโกชูจังเนี่ยบ่เผ็ดดอก
ไก่ อร่อย
กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยว สองคนนะ
กินแล้วไหนบ้าง
ผักอันนี้แซ่บกว่าสลัดสีม่วง
มันเป็นผักสลัดเขียวมันบ่
เริ่มมีแล้วมาชิมแล้วเนาะ
บางหนึ่งก็มาปลูกเอา ถ้าพ่อได้ก็ไปซื้อมาปลูกเอา
ซื้อต้นมันมาปลูก
อร่อย มัน อร่อย
แต่ละร้านสีทัคคาลบี้เนี่ยอาจจะบ่คือกัน ล่างๆเขาก็ใส่พริกป่นอีกสีหนึ่งนะพริกออกดำๆนะ
ดำ
โคชูจังออกดำๆ
เหมือนกับไฟพริกคั่วเนี่ย เหมือนกับพริกเขาคั่วมา
พริกใหม่
พริกไหม้
แต่อันนี้เขาใส่พริกป่นที่บ้านในขวดพริกป่นอบแล้วก็มาปั้นเลยนะ ล่างๆก็ออกดำๆ
ไปทำกินข้าว เข้าแบบ
เอามาให้ดีบ่ อิ่มแล้วเดี๋ยว
พอดีอยู่ หอมมัน
ยังตับ ขนาดเขาไม่ใช้น้ำมันได้บ่เบิ่งบ่ มันยาก
เนาะ กำลังไปใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันอีกขนาดไหนมั้ง หอมขิง หอมเลย
มันขิงมันกระเทียม
เนี่ยนะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยเนาะ อะไรอย่างก็
ทักคันบี
ทักคันบี้ กับข้าวแต่นี่อันนี้ไม่ได้แบบแม่นว่าชื่อทักคันบี้นะครับแต่ เอามาคลุกตอนเขากิน นี่ครับแต่เมนูนี่ก็ทักคันบี้เสนอเลยนะครับ ครับผมช่วยกดซับสไครต์บ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะครับ ติดตามคลิปหน้า ว่าสาวอีสานจะทำอาหารอีสานอาหารเหนือหรืออาหารเกาหลีเนาะ ว่าสาวอีสาน
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับช่วยกดซับสไครต์บ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ต้องไปซีเรียสอย่างเนาะทุกวันให้ใช้ชีวิตมีความสุขสบายสบายอยากกินอย่างก็กินไปครับ <laughs> กินอิ่มต้องดูหุ่นไม่เกี่ยวครับผมครับผมขอบคุณครับ